บางครั้งการที่เราเสพสื่อความบันเทิงอย่างเพลิดเพลิน โดยเราไม่รู้เลยว่า สื่อความบันเทิงเหล่านี้มันมักจะแอบแฝงบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ แม้แต่กระทั่งการ์ตูนชื่อดังอย่างเรื่อง The Simpsons ที่ตัวละครเอกอย่าง Homer Simpson ผู้เป็นพ่อ ชอบและรักในการดื่มเอามากๆ แล้วทุกคนเคยสังเกตไหมคะ ว่า simpson เขาดื่มเครื่องดื่มอะไร แน่นอนว่าถ้าช่อง AL Society จะหยิบมาพูดถึงแล้วล่ะก็ มันก็คงต้องเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แน่ๆ แต่มันเป็นเครื่องดื่มอะไรล่ะ วันนี้แอดจะพาทุกคนไปไขความลับเครื่องดื่มสุดโปรดของ Homer Simpson กับน้ำเมาที่มีชื่อว่า Duff Beer และคำถามที่ผุดอยู่ในหัวทุกท่านคงจะเป็น มันมาอยู่ในการ์ตูนเรื่องนี้ได้ยังไง แล้วในชีวิตจริงมันมีเจ้าเบียร์ตัวนี้อยู่หรือไม่ ไปค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปไขคำตอบพร้อมๆกันเลยคำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้ มิได้มีเจตนาโฆษณาหรือขายของแต่อย่างใด แอดขอถามก่อนว่า เอฟ ซี AL Society คนไหนชอบดูการ์ตูนกันบ้างไหมคะ แอดเชื่อว่าถึงแม้เราจะเติบโตกันไปขนาดไหน แต่ทุกคนก็คงมีการ์ตูนเรื่องโปรดที่อยู่ในใจมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยใช่ไหมล่ะ เพราะการ์ตูนหลายๆเรื่องเขาก็มีประวัติที่ยาวนานมากจริงๆ อย่างเรื่อง The Simpsons ที่เราจะเอามาพูดถึงในวันนี้ ก็มีการออกฉายครั้งแรกเป็นรูปแบบเรื่องสั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เลยล่ะค่ะ คุณจะเห็นได้ค่อนข้างบ่อยเลยค่ะ ว่าเขาเขียนบทละครให้ตัว Homer Simpson เป็นตัวละครที่ชอบดื่มเป็นชีวิตจิตใจ อย่างฉากที่เขาอยู่ที่บ้าน simpson ก็มักจะนั่งบนโซฟา ดูโทรทัศน์ พร้อมด้วยกับแกล้มและเบียร์ในมือ ซึ่งเจ้าเครื่องดื่มตัวนี้มันก็มีชื่อว่า Duff Beer โดยจุดเริ่มต้นของเจ้า Duff Beer ตัวนี้ มันก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนเรื่องนี้เลยค่ะ ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โรงเบียร์ไลออนนาธานในออสเตรเลีย ได้ผลิตเบียร์ออกมาตัวหนึ่ง แล้วตั้งชื่อมันว่า Duff Beer แต่ยังไม่ทันไร twentieth Century Fox ก็ได้ดำเนินคดีทางกฎหมายกับบริษัท ศาลจึงมีคำสั่งให้เอา Duff Beer ตัวนี้เก็บออกจากชั้นวางตามร้านสะดวกซื้อ และนำมันมาทำลายให้สิ้นซาก แต่ทางไลออนนาธานเขาก็ยืนยันว่าเบียร์ตัวนี้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับการ์ตูนเรื่อง The Simpsons อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีหรือการออกแบบโลโก้ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ Duff Brewery ในเมืองดูนิดิน ประเทศนิวซีแลนด์ โรงเบียร์แห่งนี้กำลังกลั่นเบียร์อย่างพิถีพิถันก่อนที่จะมี The Simpsons ด้วยซ้ำ แต่เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงคดีความและดราม่าทางกฎหมาย บริษัทจึงยอมเปลี่ยนชื่อเป็นแม็กดัฟในที่สุดค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันหก โรดริโก คอนเทรัส จากกวาดาลาฮารา ประเทศเม็กซิโก ก็ได้มาขายเบียร์ดัฟและจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าดัฟอย่างถูกต้องตามกฎหมายในประเทศเม็กซิโกด้วยค่ะ คอนเทรัสออกแบบขวดให้เหมือนในการ์ตูน The Simpsons เลย และนับตั้งแต่ก่อตั้งเบียร์ดัฟสัญชาติเม็กซิกันขึ้นมา เบียร์ตัวนี้ก็ได้แพร่หลายไปยังประเทศอื่นๆ ในลาตินอเมริกา โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปยังประเทศบราซิล ชิลี โคลอมเบีย และอื่นๆอีกหลายประเทศเลยล่ะค่ะ ในเยอรมนีเอง Duff Beverage จี เอ็ม บี เอช ก็ได้เปิดตัว Duff ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขณะที่ H. Weger Kloster Brewery ซึ่งเป็นโรงเบียร์ในเฮเซนผลิต Duff เวอร์ชันของพวกเขาเอง ภายใต้บริษัท Reinheitsgebot ของเยอรมัน ภายใต้สัญญาสำหรับ Duff Beer ยู จี ทุกคนเข้าใจไม่ผิดค่ะ Duff Beer สองแบรนด์ในประเทศเดียวกัน เอ่อ จะเรียกว่าสองแบรนด์ก็คงไม่ได้ เรียกว่าแบรนด์เดียวกัน แต่สองบริษัทน่าจะถูกกว่านะคะ นั่นจึงทำให้ twentieth Century Fox ต้องยื่นมือเข้ามาจัดการปัญหานี้ เนื่องจากโรงเบียร์หลายแห่งใช้ประโยชน์จาก Duff Beer ในที่สุด twentieth Century Fox จึงยอมจำนนและตัดสินใจขายเวอร์ชันของตัวเอง ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่แท้จริงของ Duff Beer ก่อนหน้านี้ แม็กเกรนิง ผู้สร้าง The Simpsons เคยกล่าวไว้ว่า เขาไม่ต้องการให้ลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้า Duff และขายเบียร์จริงๆ เนื่องจากเขากังวลว่ามันจะกระตุ้นให้เด็กๆเนี่ยอยากจะดื่มขึ้นมา แต่ก็อย่างว่าแหละค่ะ ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของธุรกิจไปหมด สุดท้ายแล้ว Duff Beer ก็ยังได้ถูกออกวางจำหน่ายอยู่ดี ทุกคนเห็นไหมคะ ว่ากว่าจะมาเป็นเบียร์ที่มีชื่อเสียงได้ มันไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะอย่างเรื่องนี้นอกจากความรู้ในการผลิตเบียร์แล้ว ความรู้ทางกฎหมายมันก็สำคัญไม่แพ้กัน ยังไงเสีย แอดก็ขอสนับสนุนให้ทุกคน อย่าหยุดที่จะใฝ่รู้นะคะ เพราะความรู้ที่เรามีติดตัวนั้น มันจะอยู่คู่กับเราไปจนวันสุดท้ายเลยละค่ะ แอดจึงอยากขอแนะนำมารุโชตโรงเรียนมารุ สอนอาชีพการเรือสำราญและการโรงแรม โรงเรียนที่มีความเชี่ยวชาญในหลักสูตรการบริการอาหารและเครื่องดื่ม พร้อมปั้นคุณให้เป็นมืออาชีพ มีใบ certificate รับรอง แถมใครอยากเรียนคลาสเบื้องต้นสั้นๆ มารุโชตก็มีสอน พร้อมให้ประกาศนียบัตรด้วยค่ะ นอกจากนี้มารุโชตยังมีหลักสูตรสร้างอาชีพอีกเพียบ เช่น หลักสูตรการบริการอาหารและเครื่องดื่ม เรียน สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมง ระยะเวลา สอง เดือน เก็บประสบการณ์ทำงาน สี่ถึงหก เดือน หลักสูตรพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่มบนเรือสำราญ ชินคันเซ็นโปรเจกต์ หลักสูตรพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่มบนเรือสำราญ Internship in Japan Project และถ้าหากใครกังวลว่ามาเรียนที่นี่จะเกรง เครียด และไม่เป็นตัวของตัวเอง บอกเลยค่ะว่าอย่าได้กลัว แอดนอนยันจากประสบการณ์ตรง เรียนสนุก เฮฮาไปพร้อมๆกับได้ความรู้ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ใครอยากมีอาชีพ ความรู้ หรือ skill ติดตัวเพิ่ม แอดยืนยันทำได้ไม่ยากค่ะ ตาม motto ของโรงเรียน เพียงคุณมุ่งมั่น เราพร้อมผลักดัน สนใจติดต่อตึก Paradise Place ติดกับห้าง Paradise Park เดินทางไม่ยาก ดูตามแผนที่ได้เลยค่ะ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มารุโช ดอท คอม เพจ Facebook โรงเรียนมารุ สอนอาชีพการเรือสำราญและการโรงแรมมารุโชต Duff Beer จะมีทั้งแบบขวดและแบบกระป๋อง มีปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ที่ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เรื่องสีของตัว product มันก็จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละประเทศ ส่วนเรื่องโลโก้ก็เป็นโลโก้ Duff Beer เหมือนๆกันค่ะ โดยตามที่เขารีวิวกันเนี่ย รูปลักษณ์และกลิ่นถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่เรื่องรสชาตินี่สิคะ หลายๆคนบอกว่ามันเป็นเบียร์ที่จืดมาก รสชาติจางสุดๆ อ่า อันนี้แอดก็ตอบไม่ได้ซะด้วยนะ ว่ารสชาติมันออกไปในทิศทางไหน แต่ถ้าใครเคยได้ชิมแล้วก็มารีวิวประสบการณ์ของคุณกับเจ้าเบียร์ตัวนี้ให้แอดฟังที่ใต้คลิปนี้บ้างนะคะ วันนี้แอดและทีมงานก็ขอลาไปก่อน ใครอยากรู้ประวัติหรือที่มาของเครื่องดื่มตัวไหนอีก ก็แวะมาบอกกันได้นะ สุดท้ายนี้แอดขอฝากเพจ Facebook AL Society ให้ทุกคนไปติดตามกันไว้หน่อยนะคะ เพราะ อี พี หน้าเรามีกิจกรรมมาให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันอีกแล้ว ส่วน อี พี นี้ใครชอบก็อย่าลืมมากด Subscribe ไลค์แชร์ให้แอดกันบ้างนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
To love an emotional mess.